ถ้าเราจะเริ่มต้นดัดโช้คแผงคอเนี่ย มันมีวิธีดัดที่ง่ายไหม วิธีที่ผมแนะนำผมว่ามันเหมือนจะยากเกินไป วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ ดัดโช้คอย่างง่าย สำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะยากมันจะง่ายจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า วันนี้ในแบบของเราก็เป็น โช้ค หน้า KVB นะครับคลิกครับตัวนี้ครับเป็นโช้คหน้าคลิกครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าดัดยังไงถึงจะง่าย พอดีผมนึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่ผมหัดดัดใหม่ๆอ่ะ ผมไม่ได้ใช้ดัดวิธีนี้หรอกผมดัดวิธีมันง่ายกว่านี้ ตอนนี้ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้บอกเพื่อนสมาชิก มันก็อาจจะยากเกินไป เนี่ยครับเวลาผมดัดสไตล์ผมคือว่า ผมจะดูก่อนว่าตรงไหนมันไม่ได้ พอไม่ได้เสร็จปุ๊บผมก็จะยกขึ้นดัดเลย ดัดให้มันเข้าตากรรมการก่อนนะ นี่เวลามันดัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดูไม่รู้แล้วว่ามัน เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวามันดูสายตาไม่รู้ นี่ผมก็จะใช้เครื่องมือวัด ขั้นตอนการใช้เครื่องมือวัดเนี่ย เราวัดแล้วเราจะรู้แล้ว ว่ามัน เอียงซ้ายเอียงขวา หรือว่าไปล่างไปบนยังไงเราจะรู้แล้ว ทีนี้ปัญหาที่มันยากอ่ะมันยาก มากๆเลยจุดหนึ่งอ่ะในทางปฏิบัตินะ ที่ทำแล้วแบบจะได้อ่ะโอ้โหมันมี คือไอ้ตัว เวลาเราวัดฉากของ เนี่ยของเนี่ยตัวเนี้ยฉากของโช้คเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย โช้คมีทั้งซ้ายทั้งขวา พอเราวัดฉากเสร็จแล้วเนี่ย เราวัดแล้ว นี่ มันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้มันชนมามันต้องไม่ได้อยู่แล้วล่ะนี่ทำยังไงให้มันได้เนี่ยแหละ ปัญหาอยู่ตรงนี้เลย มันใช้เวลานานมากแล้วก็ยากมาก ในการที่จะทำให้โช้คเนี่ย มันได้ มาเช็คแล้วว่ามันไม่ได้รู้แล้วมันไม่ได้ เราจะทำยังไงให้มันได้ ปกติผมใช้วิธีการถ่างเอาถ่างคือใช้ไฮดรอลิกดัด ดัดให้มันถ่างดัดให้มันหุบนี่ดัดทีมันก็มากไป บางทีก็น้อยไป มากไปน้อยไปหนักไปแล้วมีสองข้างโอ้โห ทางซ้ายก็มากทางขวาก็น้อยทางซ้ายก็น้อยทางขวาก็มาก มันทำให้งานมันยากไป เดี๋ยววันนี้ลองมาดูนะครับว่าผมจะแนะนำวิธี ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งเวลาการทำให้โช้คมันเข้ากันได้ฉาก วิธีนี้จริงๆผมไม่ได้ใช้มานานแล้ว ไม่ใช่วิธีนี้ไม่ดีนะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็ผมใช้ ตอนที่เริ่มต้นทำใหม่ๆอ่ะผมทำไม่ได้ผมจะใช้วิธีเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือผมคล่องขึ้นแล้วอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้วิธีนี้อีก แต่วิธีเนี้ยเป็นวิธีตอนที่ผมทำตอนเริ่มต้นเลย ตอนนี้ผมเริ่มทำใหม่ๆอ่ะเพราะว่า ผมทำวิธีอื่นไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆกว่า แต่ทุกวันนี้ผมมีวิธีอื่นแต่วิธีอื่นมันก็ยาก เนี่ยวันนี้ผมจะใช้วิธีนี้ครับคือผมใช้วิธี ถอด ไม่ใช่ถอดดิคลายน็อต ล็อกแกนโช้คออก ทั้งสองข้างเลย คือขั้นแรกเลยจะดัดให้ใกล้เคียงก่อน ดัดให้ดูด้วยสายตาไม่รู้ก่อนว่า มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวา พอเราดัดให้ดูไม่รู้แล้วเนี่ยเราก็ มาวัดพอวัดเสร็จเราจะรู้ ว่ามันเอียงซ้ายหรือมันเอียงขวา พอเราวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วเอียงซ้ายเอียงขวาถ้าเราไปดัดอ่ะ ใช้เครื่องดัดอ่ะมันจะมากไปน้อยไปน้อยไปมากไปมากไปอยู่กันเนี่ยครับครึ่งชั่วโมงไม่ไปไหนเลย สมัยก่อนเลยอยู่หัดใหม่ๆอ่ะ ผมใช้วิธี หมุนโช้คหาเอา หมุนแกนโช้คเนี่ย หา เนี่ยหมุนเอาหมุน พอถอดน็อตล็อกแกนโช้คอ่อนแกนโช้คมันจะหมุนได้นี่แกนโช้คอ่ะมันก็ ซ้ายมั่งขวามั่งขวามั่งซ้ายมั่ง เราก็ ผมก็ใช้วิธี หมุนแกนโช้คให้ได้ฉาก แล้วก็น็อตแล้วก็ล็อก เนี่ยครับผมพยายาม ทำให้ดูว่าผมอ่ะ ถอดน็อตล็อกแกนโช้คออกแล้วผมก็หมุนแกนโช้ค หมุนแกนโช้คถ้ามันไม่หมุนแล้วก็เอาไขควงครับทาง บริเวณที่มันเป็นตำแหน่งจุดล็อกแกนโช้คครับ แล้วก็หาให้มันได้ หมุนให้มันได้ วิธีการนี้ครับจะเร็ว แล้วก็วิธีการนี้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า ไม่ได้ผิดนะครับแล้วก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าวิธีการที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เพียงแต่มันง่าย นี่ว่าผมก็ นึกขึ้นได้ว่าถ้าไปบอกวิธียากที่ผมทำเป็นวิธียาก คือผมดัดเอาไม่ได้เลยผมจะไม่ถอดน็อตอ่ะ มันถ้าคนเริ่มต้นใหม่บางทีแบบ ทำแล้วมันท้อครับ ผมเคยเล่าไว้ในบางคลิปว่า ผมเคยดัดทั้ง4 วันอะ ตัวเดียวเนี่ยเคยดัดไปแล้ว4 วันเต็มๆเลย ดัดจนรู้เลยว่ามันทำไมถึงได้ทำไมถึงไม่ได้ทำไม ขี่ปล่อยมือไม่ได้ทำไม ล้อหน้าบางโคนหน้าไม่ตรงกันคือดัดให้มันรู้ไปเลย จนที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังเนี่ยคือผมจะดัด คือผมจะถ่างตำแหน่งที่มันล็อกแกนโช้คอ่ะ ขันน็อตออกแล้วบางทีมันไม่หมุน มันก็ต้องเอาไขควงปากแบนทาง แล้วก็หมุนหา มันเข้าหรือมันออกคือหมุนแล้วก็ให้มันได้พอได้เสร็จเราจะล็อก ไม่รู้ว่าผมอธิบายไม่รู้ว่าท่านเข้าใจกันหรือเปล่าเนี่ยผมหมุนแล้วผมก็จะวัด หมุนแล้วก็จะวัด วิธีการเนี้ยมันจะง่ายกว่าวิธีการที่ผมทำอยู่ แต่ไม่ใช่วิธีการนี้ไม่ดีนะครับวิธีการนี้ก็ดีแล้วก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าผมคิดว่า ผมก็พัฒนาวิธีการทำของผมต่อไปเนาะ ผมดัดจนผมเริ่ม อะไรดีอะ <laughs> เริ่มเข้ากับโช้คแล้วอะผมก็เลยใช้วิธีที่มัน ไม่ต้องถอดอะพูดง่ายๆคือน็อตเข้ามาเนี่ยผมจะไม่ถอดเลย ผมจะขันเข้าอย่างเดียวขันให้มันแน่นว่าดูที่ว่าไอ้น็อตของเขาที่มาเนี่ยมันหลวมเปล่าหรือว่าเขาถอดมาหรือไม่ หรือว่าเวลาเราที่มันคดเยอะๆเวลาเราดัดอะดัดไปอะ ไอ้ น็อตอะน็อตล็อกมันจะยืด เพราะเราดัดฟุตอะ มันคดมาฟุตอะมันจะทำให้แกน มันทำให้ตำแหน่งแผงคอมันอ้าออกเพราะมันชนปุ๊บมันจะอ้านิดนึง อ้าเสร็จปุ๊บเวลาดัดอะคืนอะมันจะยืดน็อตจะยืดทำให้น็อตมันหลวมเราต้องขันเร่งเข้าไป เนี่ยพอเราได้ตำแหน่งนี้แบบนี้แล้วเนี่ย พอได้ฉากเงี้ยมันเราจะวัดให้ได้ฉางสองข้างเลย มันก็คือจบขั้นตอนการดัดเข้าดัดออกตรงนี้ไปเลย จบขั้นตอนนี้ไปเลยคือ ประมาณ5 นาทีไม่เกิน10 นาทีอ่ะสองข้างเนี่ยมันจะจบขั้นตอนนี้ไปเลย ทำให้งานจุดนี้มันผ่านไปเลยอ่ะมันง่ายไปเลยป่ะ เนี่ยครับคือจุดที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ หลังจากนั้นแล้ว <coughs> เราก็ ขันน็อตล็อกให้แน่นอีกทีหนึ่งเพราะว่ารถถ้าเกิดมัน ชนมาที่บอกเล่าให้ฟังมันจะยืดนะครับ ขันให้แน่นเลยทีนี้มันก็เหลือขั้นตอนแค่ หาระนาบเอง ก็จบแล้ว ในกรณีที่แกนแผงคอไม่คดนะครับอันนี้แกนแผงคอไม่คดมา เนี่ยครับมันก็คือ ไอ้ตัวระนาบไอ้ตัวระนาบมันจะง่าย แต่ไอ้ตัวฉากครับมันจะยากเนี่ยตัวระนาบเนี่ยจุดนี้เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเหลือแค่ตรงจุดนี้แหละจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยครับเนี่ยครับที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้คือจุดนี้เองเนี่ย นี่เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ดัดแป๊บเดียวไอ้ระนาบเนี่ยไม่ยากเพราะแรงกดมันเยอะแรงกดในไฮดรอลิกกดง่ายมันเป็นแนวนอนถ้าแนวตั้งอ่ะแนวตั้งที่เรากดทางกดหุบตรงเนี้ยมันกดแรงไม่ได้มันจะตีหน้าเอาเพราะมันไม่ใช่แนวธรรมชาติของมัน เนี่ยครับมันก็เหลือแค่เรามาเก็บ รายละเอียดใน ตัวระนาบหน่อยเดียวมันก็จบแล้ว ทำให้งานมันง่ายขึ้น ง่ายขึ้นไปอย่างน้อยๆเลยเร็วขึ้นอย่างน้อยเลยขั้นต่ำเลยครึ่งชั่วโมงขั้นต่ำ อาหารดัดใหม่ๆนี่ หรือบางตัวที่มันแบบแข็งๆนี่ โอ้ผมดัดเองทีเสียเวลาไปชั่วโมงแต่ว่าบางที ที่เล่าให้ท่านฟังอ่ะบางทีผม จะรู้หนักมืออ่ะ มันก็เลยมันจะทำให้ผมเร็วขึ้นทุกวันนี้แต่ถ้าเกิดว่าคนดัดใหม่ๆเนี่ยโอ้โหมันจะใช้เวลานานมากครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดอีกขั้นตอนหนึ่งที่ผมพยายามเน้นทุกคลิปเลยคือ ขั้นตอนการตรวจสอบ ก่อนส่งงานออกจากมือเราไป ขั้นตอนนี้ก็สำคัญไม่ใช่น้อยนะครับ บางทีลืมตรวจสอบเออวัดว่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยโอ้โหออกจากมือเราไปไม่ได้นี่งานเข้าเลยครับ เนี่ยครับสำคัญมากเลยครับ ขั้นตอนนี้ครับ ผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะถ้าออกจากมือเราไปแล้วนี่ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วนี่เรา ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมจะเช็คแล้วเช็คอีกเลยเช็คแล้วเช็คอีกเราขั้นตอนนี้นะครับ วันนี้ผมก็ ขอจบ การนำเสนอ วิธีการดัดโช้คอย่างง่าย สำหรับผู้เริ่มต้นหัดดัดโช้คใหม่ ๆ นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆ อะไรจะมานำเสนออีก โปรดติดตามช่องณรงค์พลมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ